วันนี้ผมจะมาทำการเตะท่า heel flip นะครับคุณผู้ชมครับ Oh my god
สวัสดีครับ เอาใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สวัสดีครับ นี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด
แล้วถาจอห์นสันนะ
เอา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสัน และนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 35
<laughs> ได้ว่ะได้ว่ะ
วันนี้จะมาทำท่า heel flip ครับ
เอาแล้วนะจะเริ่มทำ7ท่าพื้นฐานครบแล้วนะเดี๋ยวให้พี่แมทธิวโชว์ท่า heel flip ให้ดูหน่อยว่าการเตะ heel flip เป็นไง
จัดไป
อธิบายก่อนดีกว่าว่า heel flip คืออะไร
heel flip ก็คือด้านตรงข้ามกับ kickflip ครับ kickflip คือเตะเข้าหาตัว
งาน เช่น ลอง take
น้องเทค
แล้ว heel flip ป่ะ
heel flip ก็เตะออกไปจากตัว heel flip ก็เตะออกไปจากตัว
Oh my god เดี๋ยวขอทำการวางเท้าให้ดูหน่อยครับว่าเป็นประมาณไหน
มันจะมีคนอยู่สองประเภทพี่วางเท้าแบบแรกก็คือใช้ส้นเตะแล้วก็ใช้ปลายเท้าเตะ
แล้วแบบที่แมทธิวเตะเมื่อกี้เป็นแบบไหนครับ
แบบใช้ปลายเท้าเตะครับตวัดออกไป
อ๋อแบบไหนง่ายกว่า
แล้วแต่คนถนัด
แล้วแต่คนถนัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมท่า heel flip มาถือกล้องให้พี่หน่อยพี่จะเริ่มเตะละสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 35 วันนี้ผมจะมาทำการเตะท่า heel flip นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่น้องแมทธิวทิวลิปได้ทำไปเมื่อกี้นะครับผมท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมอยากจะเตะเหมือนกันลองจากท่า kickflip เลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองหยิบแผ่นมาลองดูเลยนะครับผม heel flip ก็คือเตะเอาไปข้างหน้าแมทก่อ
ใช่
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ลงกูว่าลงยังไงกูก็ลง
ลงเอา ก็เหยียบดิ
จริงๆคลิปนี้ไม่นานกูว่าลง
พี่ก็เหยียบดิ
<laughs> กูเหี้ยมึงช่วยให้กำลังใจกูเหมือนน้องกัปตันได้ไหมมีแต่คนคอมเมนต์ว่าโอ้โหน้องกัปตันกลัวพี่ถามากเลยครับ
เอออย่างนั้นเลย เออ
เฮ้ย
นั่นแหละ เอออย่างนั้นนะพี่
แต่ทำไมน้องแมทธิวดูพี่ถาจังเลย
ก็พี่ไม่เหยียบ
ให้กำลังใจกูหน่อยบอกนิดเดียวพี่นิดเดียว
พี่นิดเดียวเอง
ยังไม่ได้เตะสัส
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้แต่เกือบเฮ้ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าท่าเนี้ยผมไม่เคยเตะลงแต่ว่าผมเคยแบบแอบฝึกมาบ้างต้องพูดว่าซุ่มซ้อมเพราะว่าท่าเนี้ยสมัยที่ผมกำลังหัด
ยัง ซุ่มซ้อม
kickflip เว้ยแล้วผมก็อยากรู้ว่าด้านตรงข้ามของ kickflip คืออะไรก็คือท่านี้ใช่ไหมครับผมก็ลองไปฝึกเตะปรากฏว่าเตะปุ๊บมัน flip เลยรู้สึกว่าท่านี้เตะง่ายกว่าก็เลยเหมือนว่าจะมีพื้นฐานรู้จุดนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาฝึกให้ลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
ไอ้แม่นไอ้แม่น เดี๋ยว
เฟี้ยว
เมื่อกี้ตกใจดิ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแต่ว่ามันจุ่มไง
ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ช็อกอยู่ อุ้ย
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะผู้ชายคนนี้นี่ เฮ้ย
อุ้ย
เอาเรื่องว่ะผู้ชายคนนี้
อวยไปไอ้สัตว์
โอ้โห เมื่อกี้กางขาแบบ pro player อะพี่ คนเรามันมีโอกาสเหยียบสันแผ่นแค่ 3% เท่านั้นครับ พี่เพิ่งเก๊กดิมาโทษกลับมาก่อน
โอ้ไม่ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
Surprise, mother.
อ้อ
เหยียบเลยเหยียบเลย
เจ็บ เจ็บโอ้ย 3% ไงเฮีย
คนเรามันมีโอกาสเหยียบสันแผ่นแค่ 3% เท่านั้นครับ
อ้อ ไอ้เฮีย
เออเธอ พรุ่งนี้จะต้องไป10
เฮ้ย เอา คนเรามันมีโอกาสเหยียบสันแผ่นแค่ 3% เท่านั้นครับ เอา
ไม่เป็นไร
โอ้ยเจ็บ
ศอกลง
จริงเหรอ
พี่ปล่อย
โอ้ย เชี่ยเจ็บ
แขนหักเปล่า
โอ้ยไอสัตว์อุ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไหนมาดูมันเป็นยังไงมันเจ็บยังไง
ตรงนี้
เจ็บเหมือนตอนทำท่า50เลย
<laughs>
กดไลค์สิครับ ไอ้เหี้ย กูพยายามลงแบบเซฟได้สัส กดไลค์สิครับโอ๊ย
มันต้องเอาใหม่
กูจะตายเลย
<laughs> มันต้องเอาให้ลงแบบลงสองขาให้ยืนอยู่ได้พี่ เฮ้ย หมุนเฟี้ยว
สวย
เหยียบ
สวย
เหยียบ
สวย
ยัง
มือกูลงอีกแล้วกดไลค์สิครับ
พี่เอามือไปค้ำทำไมอ่ะ
โอ้ยมือกูลงเยอะไอ้สัส เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้กี่นาทีละ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
part สองไป
ไม่
part สอง
ไม่
part สอง
ไม่ เหยียบเลยพี่ เฮ้ย
เฮ้ย ให้เปล่า
ฮะ
ดูขากูดิ เฮ้ย
มันจุ่มเหรอพี่
จุ่มดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่
อ่ะ
โอ้ my god
พี่อีก20 ครั้ง
เออตั้งกำหนดมาเลยดีกว่า20 ครั้งนะ
แต่ว่าตั้งใจเตะนะ
ได้
หนึ่ง <laughs> คนเรามันมีโอกาสเหยียบสันแผ่นแค่ 3% เท่านั้นครับ
เฮ้ย ไอ้ กูแขนลงอีกแล้วกดไลค์สิครับ
สองเองพี่
คุย กูเป๋นะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหยียบพี่มันต้องเหยียบจังหวะนี้ต้องเหยียบแหละ
เมื่อกี้ไม่มาจัด เฮ้ย
แบบนี้แหละเหยียบแบบนี้สี่
เท่าไหร่สี่
อย่าเตะป๊อปดิพี่เตะแป๊กเฉย เนี่ยขาหลังพี่เตะป๊อปอีกแล้ว
เชี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่นับพี่พี่ไม่ตั้งใจเตะ
จริงเหรอ
จริง
กูชาร์จสุดพลังนะเมื่อกี้
ไม่ เนี่ยมันหมุนไม่ครบรอบไปแล้วไม่นับ
เฮ้ยเฮีย
หมุนไม่ครบ 7
เฮ้ยเฮีย
8เฮ้ย
เธอ ลง ไม่จบด้วย เชี่ย
เห็นไหม
เฮ้ยแค่
เหมือนครบรอบ
ไม่ทำแล้วสโลดูเองเล่นภาพจำอีกรอบหนึ่งครับผม
เฮ้
ไอ้แพท
ย
เจ็ดดอลงแล้วเว้ยคุณผู้ชมทำท่า heel flip ครับผมโอ้ยเฮียมีอะไรอยากบอกกูไหม
อาบน้ำเถอะ
พักหายเหนื่อยก่อนหายใจไม่ทันแล้วไอ้เฮีย เย็ดเข้ลงได้ไงวะไอ้เฮียแม่งจริงๆว่ะสมแล้วที่มันมีสุภาษิตที่พูดว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ทำไม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ต้องมึงต้องพูดว่าไม่ใช่พี่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะที่กูทำอยู่เนี่ยมันสมแล้วที่ตรงกับสุภาษิตที่เอ่ยว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ไม่ใช่เหรอพี่
มันต้องอะไรวะ
ทำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
คือผมอยากจะบอกว่าที่ผมทำการเปิดซีรีส์เตะ7ท่าพื้นฐานนะคุณผู้ชมผมเตะลงครบทั้ง7ท่าเลยนะครับผม เฮีย โคตรดีใจเลยว่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรมันอยู่กับที่ใช่ไหมคือแค่อยู่กับที่อ่ะใครๆก็เตะได้เว้ยแต่การเล่นสเก็ตที่ถูกต้องอ่ะมันต้องเป็นการไหลตอนนี้ผมได้ทำการฝึกอยู่กับที่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเริ่มซุ่มฝึกแบบไหลไปด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอัปเดตเป็นระยะเป็นระยะให้ดูก็แล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา5 โมงเย็นนะครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS และสุดท้ายนี้ของฝากร้านนิดหนึ่งนะครับผมร้านนี้เลยครับผม S Project นะครับมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์นอกเลยแบรนด์ชั้นนำทั่วประเทศต้องพูด My Setup ด้วยปะ
My Setup ครับ My Setup ครับ
ขอพูด My Setup นิดหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ผมเปลี่ยนเป็นแผ่นนี้มานะครับผมก็มีน้องๆคอมเมนต์มาถามเยอะมากว่าพี่ถาตอนนี้พี่ถาใช้แผ่นอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเบเกอร์สีดำนะครับ 8.25 แล้วก็ล้อเป็นลิต้านาจาไซส์ 53 มิล
เดี๋ยวเขาเรียกนายจ่าวะ
น่านั่นแหละโปรสเก็ตเก่งๆอ่ะที่ชอบเพราะว่ามันเป็นแม็กทองนะคุณผู้ชมเป็นแม็กทองแล้วล้อสีดำมันเข้ากับแผ่นดีนะครับโอเคและส่วน
<laughs>
truck ก็เป็นของ Thunder Hollow Light 147 อันแน่นะครับผมแล้วก็ลูกปืนเป็นของ
ไลฟ์ยังไง
F9 นะครับส่วนฮาร์ดแวร์น็อตก็เป็นธรรมดา grip tape ก็ธรรมดานะครับโอเคนี่นะครับ My Setup ผมเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่ถามนะจ๊ะใครที่อยากได้ My Setup แบบนี้นะครับผมก็ลองสอบถามร้านเดโบจิได้นะและคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
คัด
คัด